มาครับพี่น้องครับมานะเจอกับ อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีอีกแล้วนะครับบอนไซมือใหม่นะครับ พิกัดลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีเหมือนเดิมนะฮะ ก็มาว่ากันต่อด้วยเรื่องของ มะขามนะครับเสียบรากนะครับ ที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ นะครับ เอาออกจากกระถาง นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะสภาพก็อย่างที่เห็น นะครับ ก็ต้อง มาดูเรื่องของระบบรากกันนิดนึงนะครับ จากคลิปก่อนที่ผมให้ดูนะครับจะมีอยู่รากเส้นหนึ่ง นะครับที่รากมันไม่ติดนะครับก็คือเส้นนี้ นี่นะฮะเส้นนี้ เป็น เสียบรากรอบไว้มีทั้งหมดอยู่8เส้นนะครับมีทั้งหมดอยู่8เส้น เส้นนี้ไม่ติดก็เลยทำให้มีปัญหา ตรงจุดนี้นะครับก็มีช่องไฟ เยอะ มากกว่าเส้นอื่นๆนะครับสังเกตนะฮะ นี่ นะครับ รอบแบบนี้ นะครับ รอบแบบนี้นะฮะ หมุน360องศาให้ดูเลย นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ซึ่งผม เอาดินออกแล้ว นะครับก็เหลือไว้บางหน่อยนึงรากฝอยก็ เดินได้ดี นะครับทีนี้นะครับมาดูตรงรากที่ผมเสียบนะครับมีพี่น้องท่านหนึ่ง นะครับได้สอบถามเข้ามานะโฟกัสไม้กล้องออกไปนะ ก็คือรากที่ผมนำมาเสียบเนี่ย เป็น มะขาม เพาะเมล็ดนั่นแหละครับ นะฮะผมก็เลือกใช้ความยาว ประมาณ2นิ้ว นะครับที่เอามาเสียบ โดยวิธีตอนที่ผมเสียบเนี่ยนะครับผมก็บากเขา นะครับแบนๆประมาณนี้นะครับทำเป็นคล้ายๆปากฉลาม นะทำเป็นคล้ายปากฉลาม นะครับและตอนที่ผมเสียบเนี่ยนะครับผมก็ควั่น นะครับควั่นรอบ บริเวณแผลตรงนี้เหมือน แผลตอนนะเหมือนแผลกิ่งตอน นะครับแล้วผมก็ใช้ มีดนะครับมีดตอนเนี่ยครับกรีด สมมตินี้เป็นแผลตัดนะครับแผลตัดรอบ แล้วผมก็ใช้มีดตอนกรีดปื๊ด ลงไป กรีดปื๊ดลงไปจะสังเกตดีๆนะครับนี่ก็จะมี รอยแผลกรีดอยู่เนี่ยครับรอยแผลกรีด เนี่ยครับรอยแผลกรีด เมื่อมีรอยแผลกรีดตรงนี้เสร็จปุ๊บ นะครับก็ใช้ มีดตอนนะครับ แงะ จุดที่เราจะเสียบเนี่ยนิดนึง แงะจุดที่เราจะเสียบนิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไป เนี่ยประมาณนี้นะครับสมมติว่า อันนี้เป็นเริ่มต้นทำนะครับ ผมก็ใช้วิธี เสียบเข้าไป ปึ๊บประมาณนี้เนี่ยครับประมาณนี้ แล้วก็อาจจะใช้เทปพันสายไฟนะครับพันรอบหรือเคเบิลไทพัน นะครับหรือว่าเชือกฟางก็ได้ครับตามที่วัสดุอุปกรณ์ของพี่น้องมี นะครับมัดไว้เพื่อให้บริเวณแผลที่เราเสียบตรงนี้นะครับแน่น นะครับทำให้แผลสนิทกัน นะครับ ก็ทิ้งระยะเวลาไว้ ตาม สมควรนะครับ ซึ่งผมทำตอนเสียบทีแรกเนี่ยผมทิ้ง แผลเสียบรากนี้ไว้นะครับเพื่อดูการเจริญเติบโตเนี่ย นะครับก็ ประมาณ3เดือน นะประมาณ3เดือนก็มาตัดเขาออกนะครับแล้วก็มาลงกระถางชำ นะครับ ก็อัปเดตนะวันนี้ต้นนี้ก็หลายเดือนแล้วนะฮะหลายเดือน ประมาณครึ่งปีได้นะครับ ประมาณครึ่งปี6เดือน นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนนะครับก็คือ พบ รากไม่ติดอยู่1อันนะก็คืออันนี้ นะไม่ติด1อันก็คืออันนี้ไม่เป็นปัญหาครับก็คือ เดี๋ยวแก้ทรงแก้รูปร่างกันได้ นะครับ มะขามต้นนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปลีลาไหนนะครับไปลีลาไหน จริงแล้วมะขามต้นนี้เป็นมะขามหวานนะครับเป็นมะขามหวาน ขึ้นอยู่ริมรั้ว นะครับดูในกระถางผมก็ยกกระถางออกมาแล้วก็มาทำอย่างที่ว่า ทีนี้ผม จะลง กระถางแล้ว เอาไปชำกระถางใหม่เพื่อเลี้ยงรากเลี้ยงต้นให้เขาเจริญเติบโต นะครับในลำดับต่อไปก็ไม่ใช่กระถางไหนหรอกครับพี่น้องก็กระถางที่ผมเอา ไอ้มะขาม เสียบรากไอ้ต้นที่มันตายนั่นแหละฮะ เอาออกไปแล้วก็ ผสม ดินปลูกวัสดุปลูกใหม่วัสดุปลูกในนี้ก็คือ เป็น ใบก้ามปูนะครับเป็นใบก้ามปูผมไปขูดมาจากใต้ต้นก้ามปูเลย นะครับปักหมุมไว้ไม่รู้กี่ปีแล้วก็ว่ากันไป ทีนี้ผมก็หมักผสมเป็นที่เรียบร้อยผมก็จะเอา นี่ครับต้นนี้ วางลงปลูกเลย นะครับ ผุพังไป นะครับก็เป็นกิ่งก้ามปูนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวว่ากัน นะฮะ เนี่ยครับประมาณนี้ นะครับยังไงซะก็ นะเดี๋ยวมาดูกันในลำดับต่อไปว่า มะขามเสียบรากต้นนี้ที่เหลืออยู่ต้นเดียวนี่นะครับในภายหน้า จะออกมาในรูปแบบไหน นะครับก็หัดทำไปนะครับ ก็ยังออกตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีคนนี้นะครับบอนไซมือใหม่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือเรียนรู้และแบ่งปันไปด้วยกันนะยินดีเสมอที่ผู้นำทุกท่านได้เข้ามา คอมเมนต์นะครับพูดคุยสนทนากันนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดกันนะครับกับ เรื่องราวของการเลี้ยงไม้บอนไซนะครับอุกฤษฏ์ไม่ได้มีเจตนาสอนนะครับยืนยัน นะครับยังมือใหม่เรียนรู้ไปด้วยกันกับพี่น้องทุกท่านนี่แหละครับ ขอบคุณนะครับทุก คอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ